สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มื้อนี้ออกมาส้ม ผลงานที่หยอดไว้พี่น้อง หยอดไว้เกิดดีอยู่ครับพี่น้องเกิดดีอยู่ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ก็ ถือว่าสุดยอดเลยดอกพี่น้อง ใครอยู่นะครับ เกิด อันนี้ผลงานของเครื่องหยอดนะครับ มันก็ ยังเหลียวบ่ทันเห็นเป็นอันนั้นปานใดเนาะ กล้องเฮาครับ มันก็เป็นคลองดีอยู่ครับ โอ้งามอยู่พี่น้องงามอยู่นะฮะเกิดขึ้น เป็นกออ้อเนาะไอ้แงะดีอยู่ได้อพี่น้อง อันนี้คือของเครื่องหยอดนะครับ ก็สิทิ่มระยะห่างเป็นกอนะครับใหญ่ขึ้นมาก็งามเป็นกอ ดีอยู่ดอก นะครับ อันนี้คือผลงานข้อเสียบัดนี้พี่น้อง เห็นน้ำบ่พี่น้อง โอ้ย น้ำไห้ทั้งๆไหลลงมาอยู่บ่เซานะครับ มันสิบ่เกิดอยู่ อะไรมองมีน้ำแล้วพี่น้องมันสิบ่เกิดอยู่หั่นล่ะครับ มื้อนี้ทิดยาวก็เลย สิมาลกกาไปซ้ำไปดำ วันเสาร์วันอาทิตย์พอดีนะครับก็สิเอาลกเอาก้ามาดำนี่ หม้องที่มันน้ำขังนะครับ เขาเกิดขึ้นมาซุ่มเกิดก็เกิดอยู่อันบ่เกิดก็บ่เกิด มันเน่าน้ำมาแช่มันนะครับน้ำมาแช่มันเน่าก่อน ไหลลงมาเป็นทางเลยครับ โอ้ยผมเลยแต่ว่าส่วนนี้เกิดดีครับพี่น้องเป็นแต่สะอ่อนอยู่ส่วนนี้เกิดดี แต่ว่า ส่วนลงมา จากนี้ลงมานี่ บ่มีเขานะครับ เขาเกิดบ่ดีปานใด ทิดยาวก็เลยเตรียมอันนี้มาครับสิไปลกก้า สิไปลกก้ามาดำ สู่พี่สู่น้องเบิ่งความยากลำบากของการเฮ็ดนาครับ หยอดไปแล้วก็ยัง น้ำมาท่วมได้หยอดใหม่ หยอดแล้วแล้วฝนงด เกิดดีอยู่ครับ แต่ปัญหาน้ำให้เทิงเพิ่น ตึงไว้ถ้ามาดำ เพิ่นตึงไว้ถ้าดำแล้วบัดนี้น้ำลักหัวลงมา น้ำหัวบ่ฮู้จักครับ บัดมันลงมาขาทิดยาวแล้วบัดนี้ เขาบ่เกิด โอ้ย ซีเรียสพี่น้อง ทิดยาวก็สิตกกาไว้อยู่มุมพุ่นล่ะครับ สิลกมาดำหม้องนี้ ไปเบิ่งตะกร้าน้อยกันครับ กันช็อตพี่น้องกันช็อต มาพี่น้องมา ลกไปละ เอาลกบ่เป็น คือบ่ลกว่ะ ลกเอาหม้องงามๆนี่ล่ะเรา ลกแล้วก็ตะกร้าน้อยพี่น้อง ตกไว้กันช็อตว่าซั่นได้ช็อตอีหลี <laughs> ครับบ่ทันได้พอเดือนเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องเบิ่งฟ้ารถฟ้าครึ้มพี่น้องฟ้าครึ้ม บ่มีแดด ได้โอกาสดำไว้ก็สิบ่เหี่ยววันต่อไป ทิดยาวก็สิ พา ลูกสาวหลากับหลานสาว สาธิตลกกาสักก่อน ลกเป็นบ่น่ะ โอ้จักลกเป็น
ไม่มีตาบ่
ขาดหัวร้อน ขาดหัวร้อนได้ โอกาสที่อ่อนแท้
ฟ้าที่เราเป็น
ไว้เฮ็ดมันสิหุ่น
เอานี่นะบอกพ่อเอาเนี่ยแต่ถ้ามันเอานี่นะ
ฮะ เบิ่ง ขาดหัวโกนเด้อนี่
ค่ะ
ขาดหัวโกน
เอาเนอะ
โอ้ย กล้ายังอ่อนอยู่พี่น้อง แต่ว่า ดับใส่ฟ้าคือมึงสี่ก็สิบ่ตายดอก สิมีขาด หัวร่อน คันว่าขาดหัวร่อนนี่ ยังมีเปอร์เซ็นต์ยังครับนี่ถ้าขาดหัวร่อน ถ้าขาดหัวโกนมันนี่ ถ้าขาดหัวโกนนี่บ่มีหากเลยครับ บ่มีเปอร์เซ็นต์ยังตายทิ่มซื่อๆกล้าน้อยอยู่บ่ทันได้เป็นจีบ ใจฮ้อน ใจฮ้อนยาวก่อน เอาคือเก่า
ป๊าดที่เราเป็นดีใช่ป่ะ คุณอ่ะป๊าดดีดี <laughs> ป๊าดป๊าดป๊าด นี่ลบได้เลย
เฮ็ดยากหลาย หยอดสองเทื่อ ยังได้มาดำอีกคือเก่า เย่ข้อมันหักเด้อกะ ลกดีๆ ถ้ามันเตรียมกำเราก็ว่างไว้เต็มตำว่างไว้ลูก ว่างไว้ก่อนเดี๋ยวอีพ่อไปมัดให้
ยังบ่เต็ม
ฮะ
แค่ถ้าบ่เต็มยังบ่เต็มมือ
ยาวหลาย กะยาวหลายได้นั่งลกพี่น้องเอ้ย ก้มก้มก็บ่ได้เก็บแอว เอาสูตรนี้ล่ะพี่น้อง
ขีดนะคะ
กะอ่อนเฮ็ดแรงก็บ่ได้ เพราะว่าเวลามันจำกัดมันรัดตัว เจ้าของหลาย จำเป็นต้อง ฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์มา ถ้ารออาทิตย์หน้านี่กล้าแก่พอดีครับ แต่ก็สิ เอาเวลาไปเฮ็ดแนวใหม่ คือเก่านั่นล่ะ พอมัดไปเนาะ มัดกัน เฮ็ดมัดใหญ่บ่ได้ดอกมัน กามันอันนั้น กามันอ่อน ตีกาแห้งก็บ่ได้ โอเค โอเคโอเค มันนั่น อ่อนขาดหัวร้อน ได้คือเก่าพี่น้อง มัดบ่งามหรอกกาก็ได้ ตามภาษาหั่นล่ะ
มิวอุ้ยอันดีสวยดีอ่ะ ไม่จะอยู่
<laughs>
อื้อหือ ลบก่อน เหลือเร็วๆจ้า
<laughs> โอ้มาห่างปาดเจ้าของแท้มัดกะ เออบ่ล่มบ่ล่มโอ้ยผ่าน <laughs> ผ่านผ่านผ่านโอ้ยป่านนั้นคุยว่าเฮ็ดนามา10 ปี20 ปี ปีนี้คือมาเฮ็ดยากเลยพี่น้อง มือ เป็นเครื่องนั่งรถมันบ่คือหรอก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอามือจับมา จับทีละหน่อยอย่าจับหลายเพราะอันสิหัก คอยจับดึงทีละหน่อย จับทั้งแม่นมันละหักกำขึ้นทั้งหลังจังได๋
เป็นไรอ่ะ
เออหักลงทั้งลุ่มเลย จับทั้งนี้ จับทั้งขาขวานี่เออเอาเด้อลกไป
เป็นไงทางครัวแล้วก็ขนาด
มือนี่ก็ เฮ็ดอ่อนๆ เศร้า เศร้า เศร้ามากกำ เอามือนี่ไปกำนี่แน่นๆไว้บ่ กำแน่นๆเอามือนี่ไปกำดึง
เรา
เอาดึง
นี่
ดึงว่างว่างตัวนี้ว่างตัวนี้เอามือไปเศร้าอีก
เป็นไง
ยักเสาหลายเนี่ยเอาทีละหน่อยเทีละหน่อย
ไป เดี๋ยวยุงกัดหนาเลย
หินหินคือเรื่อง
แค่ซ่า
เฮ็ดซ่าๆ
จ้ะ
แต่ก่อนมาให้ได้คล่อง ได้3-4มัดพี่น้อง สิไปดำซะก่อน ว่าทั้งหยอดทั้งดำครับพี่น้อง ทั้งหยอดทั้งดำ เพื่อจะได้กิน
ไม่พอแล้ว
เฮ้ย จับเป็นเมื่อไหร่เนี่ย เอาเมียน <laughs> ได้ว่าอย่าหักข้อกาไปด้วย บ่ได้ดำทีได้เนาะ ดำ เขางามอยู่ครับ เขางามอยู่พี่น้อง บ่ได้ดำทีมันได ส้นนี่มันห่างโอ้ส้นนี่มันงาม ส้นนี่งามอยู่บ่ได้ดำที นี่ดำทีพวด เป็นจังได ดำซับวางน้ำได้ไหมล่ะ ดำซับวางด้วย รู้จักว่าซับวาง
บ่ฮู้จัก
ว่า สังเกตหน้าหน้าตัว
ห่างกันปานนั้นเลย
สมมุติสองต้นโยงสี่สองต้นโยงสี่เห็นบ่
โอ้มีคือห่างกันไกล
ก็มาซับวางลงนี่เอิ้นซับวาง
มีห่างไกลอันห่างห่างกว่านี้เนี่ย ห่างกว่านี้ เพราะเอื้อก็ห่างกว่านี้
พี่น้องเอ๋ย
เด็กขี้ตม เด็กขี้ตมเนี่ย ตมกินคะ กับ
เฝ้าขึ้นเฝ้างามเด้อ น้ำขึ้นมา ก่อน
พี่พ่อพ่ออีกนะ พ่อจ๋า
เบิดแล้วบ่
เอาน้ำเอือปะ เนี่ยไว้เลยเขาไม่ปลูก คิดต้ม มันก็เป็นเส้นแบบนี้ซับจนเป็นละวันได้เป็นไง มี มันเป็นสีอะไร
เปิดพากันเฮ็ดหยังไว้เนาะบัดนี้ ฮะ
เอาวิ่ง
เบิดหลายมัดอยู่เด้เนาะ
อยู่50มัดอยู่บ่
หลายเติบอยู่ เบิ่งอยู่เทิงๆ
เห็น
เบิ่งคันแท้เทิงคันแท้
โอ้โหวิ่งไปสีอะไร
คือส่งเบิ่งน้อยๆบัด ลงมาแท้ๆบัดโอ้ย พี่พ่อข่อยเอ้ย บ่ธรรมดาครับ
ก็เป็นสีอะไร
กว้างอยู่ ลูกสาวหลายเฮ็ดหยังไว้เนาะนี่เนาะ เป็นซี่
ตรง
มันงามอยู่ดอกดำมาเลย เดี๋ยวคล่อง ข้านดำหน้ากับเลี้ยนเก่งๆ ขนาดมันมาขาเนี่ยพอดีเลย กำลังสิขึ้นอยู่เฮาใจฮ้อนซื่อ
ทำไปโลด
ไปพากันย่างก่อนพ่อไป
งั้นเบิดลูก
ไปเบิด นี่แม่เป็นตากล้องซื่อๆหรอวะมื้อนี้ เลยบ่ได้ดำซอย เป็นตากล้อง คุณแม่เป็นตากล้องนะวันนี้นะ
สนุกอ่ะอยากคิดไปเรื่อยๆ
เก็บบอก ดู น้ำมันหยัง
เรื่อยๆเปลี่ยนมันหลาย นะ คนไทย
อาทิตย์ วัดสาดำ เบิดก้าคนละพี่น้อง มื้อหน้ามาใหม่ เรื่อยๆเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ มาสามเขา <laughs> โอ้ทุลักทุเลเฮ็ดหน้าปีนี้เนาะ ขอบคุณที่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับก็หวังว่าพี่น้อง สิติดตามรับชมทิดยาว ไปเรื่อยๆและก็ตลอดไปเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่ก็ถือโอกาสขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องทิดยาวบ่าวอีสาน สำหรับมื้อนี้ ขอลาพี่น้องไปก่อน
อันนี้ไปไว้กัน
สวัสดีครับ